สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Strom Bionix นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงคลิปง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงคลิปเองนะครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็ต้องมาทำการสมัครช่อง YouTube ก่อนนะ อ่ะ ซึ่งถ้าสมัครช่อง YouTube นะครับทุกคนจะได้ช่องเปล่าๆนะ เดี๋ยวผม
ต่อกันใน
เอ่อจะได้ช่องเปล่าๆนะครับ จะจะไม่มีคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โปรไฟล์เป็นโปรไฟล์สีตาม อ่า Gmail คุณนะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้กดมาตรงรูปดินสอครับ ตรงนี้ครับ ดินสอไหมครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นครับเราก็มาดูที่ครับ เราก็กดเข้าไปนี่ครับ รูปตัวนี้เลยนะ จากนั้นครับเราก็สามารถเลือกรูปในแกลเลอรี่ของเราได้นะครับ แต่ผมในเมื่อผมมีนะผมก็เลยจะไม่ลงนะจะไม่เปลี่ยน แล้วก็รูปหลังก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ชื่อช่องครับก็ตรงนี้ครับ อ่าในส่วนของลิงก์แชร์ชื่อช่องอยู่นี้นะครับ เพิ่มคำอธิบายนะครับนะครับ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเพิ่มคำอธิบายก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นในความเป็นส่วนตัวครับให้คนปิดนะครับ ไม่งั้นคนจะไม่ค่อยเห็นช่องนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วครับเราก็กดออกมาครับ อ่ะวิธีการนะครับ เราต้องมีแอปถ่ายคลิปนะครับ ไม่ก็เป็นเจ้าตัวโปรแกรมถ่ายคลิปที่ติดกับโทรศัพท์เรานะครับ ซึ่งเครื่องนี้น่าจะมีอยู่นะครับ แต่น้องผมนะฮะได้โหลดมาเพิ่มเนาะ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการโหลดมาแล้วนั้นเราก็อัดคลิปนะฮะ สมมติว่าเล่นเกมนะเล่นเกม Bionic ตัวนี้ ก็เล่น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 ไป อ่าเสร็จแล้วเราก็กดหยุดนะครับ หยุดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน อ่าวิธีการใช้ตัวโปรแกรมนี้นะครับวิธีการแรกครับ เรากดมาแล้วครับ เราจะได้ทั้งหมดหน้าต่างสี่หน้าต่างเลยครับ มีอ่ากดอัดและหยุดอัด กดกอนะครับ เรียกว่ากอหรือเรียกว่า stop เออกดหยุดคลิปนะฮะ เพื่อเป็นการตัดช่วงที่เราไม่ต้องการออกไปส่วนผมถ่ายปุ๊บแล้วผมก็จะกดหยุดนะสมมติว่าผมข้ามเวลาเงี้ยครับ ก็จะหยุดแล้วก็ค่อยไปกดตอนที่ผมต้องการให้เปิดนะครับ ก็อธิบายง่ายว่า เหมือนเราอ่าตัดช่วงที่เราไม่ที่เวลานานนะ ให้คลิปมันสั้นลงครับอ่าต่อไปแคปภาพมาจอครับ รูปกล้องสีขาวนะครับ ต่อไปก็อันนี้เป็นอะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ไม่อธิบายเหมือนกันนะ ผมอธิบายไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรครับ แต่หมดต่างสีนี้ก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างดีนะครับนะฮะอ่ะ ต่อไปทุกอันแล้ว เราเอ่อยังไงดีอ่านแล้วเราได้ไปคลิปกันครับ เราเข้าไปที่ YouTube ครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ บวกนะครับจากนั้นเราจะได้จะสามารถให้กดอนุญาตนะครับ ผมจะเอ่อบอกว่า ได้แล้วก็ไลฟ์สดได้เองนะครับ แล้วก็โพสต์ได้อีกนะครับ โพสต์เกี่ยวกับอ่ารายละเอียดต่างๆครับอะไรสดนี้ต้องใช้พูดตามนะครับ เยอะครับ ก็เลย อันนี้คือวิดีโอครับ เราสามารถเลือกวิดีโอในเครื่องผมได้นะครับ ก็เลือกตามนี้เลยนะครับ สมมติว่าเลือกแล้วนะครับ เอ่อสมมติผมจะใช้คลิปนี้ อ่า คลิป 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 เอ่ออย่า ใช้คลิปอันไหนดี คลิปนี้ครับ เรากดอนุญาตครับ อนุญาตนี้เลย จากนั้นเพิ่มรายละเอียดใช่ไหมครับ เราก็สามารถเราก็ใส่ชื่อช่องนี้ครับ สามารถใส่ชื่อช่อง เอ้ยชื่อช่องดิ ชื่อคลิปนะ ขออภัยนะครับ ชื่อคลิปนะ สมมติว่าพิมพ์นะครับว่า เล่นนะครับ Bionic นะ อี พี หนึ่งนะฮะ อี พี dot หนึ่ง อ่าโอเคครับ เราก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ แต่ผมไม่อัปโหลดนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่อัปโหลดนะครับ อ่า ต่อไป ฉันกลับนะ แล้วก็เพิ่มคำอธิบายนะครับ ก่อนที่จะกดถัดไป อันนี้เป็นที่สถานะครับ สถานที่ตั้ง playlist แล้วก็อนุญาตนะ ความเห็นเปิดไหม เปิดหรือปิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกับช่อง Storm Bionic ขอบคุณครับ